สวัสดีค่ะ วันนี้สาวอุบลจะพา ทุกท่านนะคะ มาหาปลากัน
ตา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 นั่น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 
เราจะทำการ
มันหนีแล้วอ่ะ
สูบน้ำออกจากสระนะคะ
วิ่ง ไปแล้วมันวิ่งไปแล้วนั่นน่ะ
ตอนนี้กำลังสูบน้ำ นะคะ
ตาจับตัวเล็กสิ
นี่ก็คือเป็น วิธีการหาปลาอีกแบบหนึ่งในหน้าแล้งนะคะ
โอ้
ทุกท่าน
ไปลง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 
นะคะปลา นะคะ เด็กๆชอบกันใหญ่เลยค่ะ
แน่ ตา
เด็กๆชอบมากเด็กๆก็ไม่เคย
ตา เมื่อกี้พ่อเห็นมันอยู่ตรงนั้นเร็วๆมานั่นมองตัวเล็กก็มีเนี่ยมันอยู่ในขาตาน่ะ
<laughs> เนี่ยนะเอาไปแล้วพี่น้องไปแล้วค่ะทุกคนโอ้ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ไม่เอาเลยนะ
น่าจะเป็นปลาช่อนนะคะ ดูค่ะ เห็นไหมคะทุกคน เห็นไหมคะ โน่นโน่นโน่นปลาดุกอยู่ตรงโน้นแล้วโน่นปลาดุกมันขึ้นฝั่งแล้วโน่น
ตาเอาไปเร็วๆ ปลาดุกจะหนีแล้วนะ ไม่
อันนั้นเขาเรียกปลาช่อนลูกปลาช่อนตัวใหญ่ๆโน่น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 
ตา
การหาปลาแบบนี้นะคะ ก็จะสนุกสนานนะคะ จับปลา
<laughs> ก็เก่งในตา
ทักแต่กางเกงในตานะคะเด็ก
ตาปลาดุกไปนู่นแล้ว
<laughs>
วิ่งมาเนี่ย บ่แซ่บหลายเลยบ่แซ่บ
ทุกคนมาจับปลากับสาวอุบลกันนะคะ เดี๋ยวถ้าได้เยอะได้
ตา
มากได้น้อยเท่าไหร่เดี๋ยวสาวอุบลจะอัปเดตให้ดูนะจ๊ะ
ตา
พี่น้องดูค่ะ ดูปลาช่อนตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ ได้หลายตัวแล้วนะคะทุกคน
ตาเอาเร็วๆ
ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยนะคะ
หางยาวเหมือนแขน ตาเอาเร็วๆ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการจับอยู่นะคะทุกคนตัวใหญ่เอาไม่ได้ <laughs> มันวิ่งเร็วมากเลยค่ะทุกคน เห็นเล็กๆนึกว่าจะไม่มีปลานะคะทุกคนได้ปลาช่อนเยอะเหมือนกันนะคะน่ะมาอีกแล้วตัว โอ้โห โอ้โห
<laughs>
<laughs> โอ้โห ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน
ตา เอาเร็วๆมันจะหนีแล้วน่ะ
โอ้โห คือแบบตอนนี้เสาบนตื่นเต้นมากเลยนะคะทุกคนไม่เคยเจอตัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะทุกคน
ไม่แน่
โอ้โห คือแบบวิ่งปื๊ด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 ออกมามีแต่ตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะคะทุกคน โห
โอ้โห
โอ้โหเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆ โอ้โหเลยนะคะ คือมันใหญ่จริงๆนะคะ ทุกคนตัวเท่าแขนสาวอุบลเลยนะคะ ทุกคน คือสาวอุบลไม่ใช่คนตัวเล็กๆนะคะ สาวอุบลตัวใหญ่นะคะ
อ้วน มันนาตัวจิ๋วๆก็มีเหรอนี่
ใช่ค่ะ ปลาตัวจิ๋วๆก็มี
เยอะจังอ่ะแม่แนน
เยอะมากค่ะ
เยอะเหมือนเห็บเลย ถ้ามันโตขึ้นมาล่ะ
อันนี้ก็คือมันโตแล้วน่าจะ2-3 ปีได้มั้งคะตัวหนึ่งเอามาอีกแล้วค่ะทุกคนมาอีกแล้ว จับไม่ได้เลยค่ะทุกคน
ว้าวว้าวว้าว
ดูนะคะ ดูนะคะ ตัวใหญ่นะคะ ดูเลยนะคะ ตัวใหญ่ๆ
โอ้ยปอดกระบอกกูห้าเมื่อย
<laughs> อันนี้ก็คือเป็นพ่อกับลุงนะคะ ทุกคนกำลังช่วยกันจับปลานะคะ โอ้ จับ
2 โลคุณแล้วบ่ว่าละโลนึง
โอ้ย จับยากมากเลยค่ะทุกคนมันตัวใหญ่ ลงถังไปแล้วหนึ่งตัวเหลือตัวหนึ่งนะคะ เนี่ยมันนอนนิ่งๆน่ะไอตัวนั้นน่ะ มันไม่ใช่ไม้นะคะ ทุกคน ตัวนั้นมันยังเป็นปลาช่อนนะคะ แต่มันนิ่งมากนะคะ ตอนนี้คนเสื้อส้มๆนี่ก็คือพ่อของสาวอุบลนะคะกำลังจะไปจับมันนะคะ ทุกคน ดูดิว่าจะจับได้ไหมนะคะ ดูว่าพ่อจะจับมือเปล่าได้ไหม <laughs> ไม่ได้ค่ะทุกคน <laughs> จะจับมือเปล่า มันไม่ได้ค่ะทุกคนอ้อสะบัด
ไปวัน เฮ้ย
อุ้ย โอ้ยไม่ได้ค่ะทุกคน
เบิ่งว่าไม่เบิ่ง
<laughs>
ไม่ออกอีกบ่
โอ้โห
ไป
เจอตัวบักเอฟเลยนะคะทุกคน หลายตัวมากเลยค่ะทุกคน
เหมือนนิ้วโป้เลยอ่ะ
เอามันออกถังแล้วค่ะทุกคน เอาตัวหนึ่งใส่ตัวหนึ่งก็หลุดออกจากถังนะคะทุกคน โอ
โอ้โห
้
ทำไมลุงคนนั้นเก่งจังเลย
ทำไมลุงเก่งจังเลยใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาดูตอนสุดท้ายนะคะ ทุกคนว่ามันจะใหญ่จะเยอะแค่ไหนนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคนผลงานปลาช่อนนะคะ ตัวใหญ่มาก
ตัว
นี่นะคะทุกคน
ตีตามันเลย
นี่นะคะ นี่นะคะ
ไม่แน่ไง
อันนี้ก็คือตัวที่ ยังเล็กอยู่ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ แต่อันนี้คือแบบ โอ้ นะคะ ทุกคน
โอ้ยน้ำก็เบิดละ
อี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 
ไปล้างได้ละ น้องกูแล้ว เอาไปใกล้น้ำมันเป็น